ครับไปอย่างละเล็กอย่างละหน่อยก็ใจนะครับ พระมานะครับ กันหมดนะครับ
เจ้าเจียงใหม่ใจบุญขอคุณพุทธะพระเสตังค มณี พระสิงห์คำองค์สลี ปันปอนดี เจ้ามี นายน้อง ขอปอนพระเจ้าก็เตือน ขอให้ท่านมีใจ พุทธอง ยินดี พระธาตุเจ้าดอยสุเทพคีรี ขอปารมี จงมาปกครอง ฟ้า แผ่นดิน เมืองแห่งสารคามแว่นฟ้าเวียง
ที่เราพอมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ประมาณสามบ่ายสามโมงนะครับ บ่ายสามโมงสามโมงนะครับหลังจากเสร็จพิธีสรงน้ำพระธาตุแล้วนะครับ ก็จะพิธีลงขึ้นไปแล้วนะครับเราจะได้กราบสักการะ พระเถรานุเถระเจ้าที่นิมนต์มาจากจังหวัดลำพูนนะครับ
ผ่านกันไปเนาะสำหรับการแสดงชุดเรื่องฟ้าเวียงพิงนะเจ้า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ อันนี้บางท่านที่มาสงสารเรายังบ่ได้เสื้อนะครับ ยังบ่ได้ทำพิธีเสื้อนะครับ
แนะนำเรียนกันขึ้นมาได้นะเจ้าในช่วงที่สองของเรานะเจ้า
ที่
รู้นะครับพอดีว่า มีเจ้าฟ้อนของฟ้อนกับเราเปิดนี่ดูดีขึ้นเยอะ ดูอัปเดตเขาอะครับ
ดูว่าเปิดพอห้อง
อะไรมาพอแต่ก็พอเจ้าฟ้อนพอ
ก็ขึ้นมาตัดเอานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำพิธีเสื้อนะครับ ครับท่านที่นำน้ำมานะครับมาใส่บน วิหารนี้ก็ได้นะครับหรือว่าด้านหลังวิหารนะครับข้าง พระธาตุนะครับอันนั้นจะมีสององค์นะครับใครที่ห้างจะได้นะครับ เอาองค์ใต้สายสินเจริญพระนมไปทั่วกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะมีน้ำ เดือนเดียวตอนนี้นะครับเอาใช้ น้ำที่ทางวัดไปจัดหามาเป็นน้ำบ่อกะปิแล้วก็เอาไปมาผสมเหมือนกันหมดนะครับทั้งลุ่มก็ใส่ทั้งบนก็ใส่นะครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเปรียบเนาะ เพราะฉะนั้น เหมือนกันครับทั้งลุ่มก็เหมือนทั้งบนทั้งบนก็เหมือนทั้งลุ่มนะครับ ผมขอนำเรียนไว้อย่างนี้นะครับ